นี่แบบไม่ที่
ที่
แต่
small small
แต่
T
ที่แต่
N T E E ไก่
อันนี้เท่าไหร่นะ
ศูนย์หนึ่ง อืม
ศูนย์หนึ่งเลย
อันนี้ศูนย์นี่หนึ่ง แล้วก็ทำ N E
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองกดให้ดูว่าถ้าเราทำ blend shape เกินหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าอันไหนดี เช่นปาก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 ช็อคแล้วกันน่าจะชัด อันนี้คือช็อคที่อาจารย์ตั้งไว้หนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดเราพิมพ์เลขเป็นสองมันจะกลายเป็นอย่างนี้ ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็พอใช้ได้อะแต่ว่ามันเกินไง จริงๆเราก็ควรจะทำไว้ให้มันพอดีอะก็ถ้าเกิดใครอยาก hack เวลาเราไปทำโปรเจกต์อย่างเช่นแบบ เราเป็น animator ใช่ป่ะ แต่ rigger แม่งตั้งไว้ ตั้งตกใจไว้ไม่ค่อยตกใจอ่ะ เหมือน rigger มันแบบเซตหน้าไว้แบบตกใจไม่พอ เราก็ไปปลดล็อก e-limit ไว้
แคสแคส
ให้มันมากกว่าหนึ่งได้ ปลดล็อก attribute อ่ะให้มันมากกว่าหนึ่งได้ เอา maximum เพิ่มขึ้นอ่ะ
ยังไม่ตั้งเลยนี่หว่า
แล้วเราก็ใช้ให้มันเกินก็ได้นะ แต่มันจริงๆมันไม่ใช่วิธีที่ดีเท่าไหร่ แต่สมมุติว่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็พอทำได้ครับ
เรียบร้อยแล้ว
โอเค
ทำไปแล้ว
ทีนี้จำหน้าต่าง connection editor ได้ไหม
ไม่ตั้งแล้ว
เนี่ย
เราเคยใช้แล้วอ่ะ connection editor
อันนี้ตั้งยัง
งงปะอยู่ไหน
อันนี้เราตั้งยัง
อยู่ไหนครับ connection editor โอเค
ตั้งไม่ได้
ไม่ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเสียเวลา ไปที่ Windows ครับ เออเมไอ menu bar Windows นะ แล้วก็ไปที่ General Editor นะครับ
นี่ไง
อ่ะ แล้วก็เนี่ย Connection Editor เลือกขึ้นมา จำได้ไหมเนี่ย อ่ะ Controller ต้องอยู่ฝั่งไหนนะ Form หรือ Tool นะ Controller
ยังตั้งไม่เสร็จเลยเนี่ย เนี่ย
ใช่ไหม
ตั้งไม่เสร็จ
อ่า อยู่ Form นะ เพราะว่า Controller เป็นตัวสั่งนะครับ
แล้วก็ ตั้งแล้ว
อ่ะ แต่ Controller ต้องเลือกเลือกทีละอันนะครับ อันแรกเราเลือกตาข้างซ้ายก่อนแล้วกันนะ
ยังไม่ตั้งเลยเนี่ย
เฮ้ยผิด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 
มองไป
อ่ะเลือกตาซ้ายนะครับ แล้วก็ reload มาเป็นฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ เป็น output อ่ะ อ่าแล้วเราเลือกหัว เลือกหัวนะครับ reload มา โทษ เลือกหัวแล้วอย่าเพิ่งกด reload ให้ไปกดที่คำว่า blend shape ก่อน กดที่ attribute ของ blend shape ก่อนนะ แล้วค่อยกด reload อ่าเลือกที่ attribute ของ blend shape ก่อนแล้วค่อยกด reload นะครับ เพราะว่าบางทีกดที่หัวแล้วมันไม่ขึ้น attribute blend shape นะ ไม่ใช่ attribute อะไอ history อะ กดที่ history blend shape ก่อนทีหนึ่งแล้วค่อยกด reload โอเค ทีนี้ เราจะทำให้มันมันโชว์น้อยลงนะครับ ก็ไปเลือกติ๊กถูกที่ non keyable ออกนะครับ มันจะได้โชว์น้อยๆหน่อย เพราะว่าของไม่ใช้มันเยอะ โอเค ฝั่ง controller ดูง่ายเนาะ เพราะว่ามันมีมีน้อยนะครับ ขึ้นมาให้เราเห็นหมดแล้วนะ ทีนี้ฝั่งของ blend shape ให้หาในอันที่ชื่อว่า weight อืม โอเค ทีนี้ให้เลือกอันที่มันคืออันตรงกันนะครับ อย่างเช่น อันนี้ close ของตาซ้ายใช่ป่ะ เราก็ไปเลือก L close eye นะครับ กดคลิกฝั่งซ้ายก่อน แล้วค่อยมาคลิกฝั่งขวานะครับ แล้วก็คลิก smile ก็จะเป็นเอ่อพอดีฝั่งนี้เราตั้งว่า L happy ก็เป็น happy นะครับ angry ชนกับ L angry sad ชนกับ L sad นะ fear กับ L fear shock กับ L shock อ่ะเอาให้ครบก่อนข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ตานะ อ่ะใครลิงก์เสร็จแล้วไป test ดูนะครับว่าเวลาเรากดที่ controller แล้วโมเดลทำตามหรือเปล่านะ เวลา test test ให้ครบทุกอันนะครับ
อาจารย์อาจารย์
อย่า test แค่อันเดียวนะ
อาจารย์ครับ
อะไรนะ
เริ่มตั้งแต่แรกที่กดเข้าโปรแกรมนี้
Connection Editor ไงเครื่องมือเก่า Windows General Editor Connection Editor
แล้วกดอันไหนอีกครับ
ก็ reload controller เป็นฝั่งซ้ายอ่ะ แล้วก็ reload โมเดลไอตัว blend shape มาเป็นฝั่งขวา ต้องกดที่ที่ history blend shape ก่อน reload ฝั่งขวานะ อ่ะ ลองเล่นดูนะครับว่ามันขยับตามไหม
ไม่เดี๋ยวไปทำของในนั้น งง
เอาเรื่อง
นี่ไง ต้องทำด้วยสินี่นี่นี่
เขาก็จะ
นี่ นี่นี่นี่เออ นี่ ทำด้วยสิ
จะมันตอนเลือกมันต้องจับคู่กัน
ไม่ต้องนะเนี่ย
หืม
ตอนไอตอนเลือกแองกี้กับสมมติผมเลือกแองกี้กับแองกี้ไงเนี่ย
อือฮึ
มันต้องจับคู่กันแล้วไงต่อ
มันต้องเป็นตัวเอียงอะ
มันเป็นตัวเอียง
พอกดฝั่งซ้ายแล้วมากดฝั่งขวามันจะกลายเป็นตัวเอียงใช่ป่ะ
อ่ะ ครับครับใช่ครับ
อ่ะแค่นั้นแหละ
อ้าวแล้วพอเลือกตัวอีกตัวหนึ่งก็กด
อ่ะก็กดคลิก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 ไปได้เรื่อยๆเลยครับ
ไม่เพิ่มเป็นนะ
นี่ลืมเครื่องมือเก่ากันแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ผมนึกแต่ที่แรก
<laughs>
อะไรวะ เบนเบนเบนแลบป่ะเอ้ยเบนเชฟป่ะเออ
อันนี้ของเก่าแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไปกด
ไม่ใช่ของใหม่นะ
ไม่
จริงๆตอนนี้ไม่มีของใหม่แล้วไม่มีมีแต่ของเก่าแล้ว
เนาะ
ไม่ได้
ไม่หา
อ่ะ ถ้าเกิดใครเสร็จแล้วข้างหนึ่งนะครับก็ไปเลือกอีกข้างหนึ่งมาแล้วก็ reload ฝั่งซ้ายใหม่ แล้วก็คลิก ไปคลิกมาเหมือนเดิมคลิกคลิกคลิกลิงก์ไปเหมือนเดิมนะครับ คลิกเสร็จแล้วอย่าลืม test นะครับ test ทุกครั้งก่อน เสร็จนะ
เมื่อรอบ เลือก นี่คืออะไร แปล วันนี้
ปากก็เหมือนกันนะครับก็ reload อ่า reload ฝั่ง ซ้ายแล้วก็ มาคลิก
ดูดิดูดิ
ลิงก์ไปลิงก์มาเหมือนเดิมนะครับ
ทำห้องเลยเนี่ย คนเชื่อมอง
เอ้ย เลือกตาแล้วขยับปาก อ๋อนี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้ว อยาก อุ้ย ว้าว อ๋อ ไหล ผมไม่กดเพิ่มกดไปที่เว่งเว่ง คนกูอ่ะเออ แล้วก็จับคู่กัน
ไอ้ไอ้มัน
เอ๊ะ ยังไม่ได้เลย
ยังยังไม่ได้เลย
สบาย
ทันปะ แอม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  แอม
แอมแอม
แอมแอม แอมแอมแอม
ว่าไงเพื่อน
แอมทันปะ
เรียกเรา เราจำไม่ได้
มันทันปะ
ตอนไหนครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราถามว่า ไอ้ ให้ให้มัน